ชุมทางดาวทอง
ร็อคหอยขม วงดนตรีจากโรงเรียนเทศบาล1สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอุปถัมภ์อำเภอชุมแพการรวมตัวของเด็กนักเรียนที่รักในดนตรีโดยมีอาจารย์ธนพัฒน์เป็นผู้รวบรวม วงเด็กนักเรียนที่มีเอกลักษณ์ด้านดนตรีแบบสุดๆรับรองว่ามืออาชีพยังต้องสะพรึง
ได้ข่าวว่าทีมนี้มาไกลเหมือนกัน
ใช่ครับ
จาก
จังหวัด
ขอนแก่นชุมแพครับ
แล้วผมอยากบอกให้นะว่าวงนี้ไม่ธรรมดานะคุณ
ยังไง
ทำไมครับ
อาจารย์สอนตั้งแต่พวกนี้อนุบาลตัวแค่นี้ครับผม
จริงเหรอคะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
17 18 ครับ
17 18
17 18
คือมาจากโรงเรียนยังเป็นนักเรียนกันอยู่
ใช่ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเทศบาล1ครับ
อันนี้
ตีแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะหยุดเวลานะคะ2 นาที 6 วินาทีค่ะ
ร็อคหอยขมจะร้องเพลงอะไรครับ
กลับมาได้บ่ครับ
ก็ใจมันคิดฮอด คิดฮอดคนที่อยู่ไกล ฝากลมซอยพันไป พัดใจ ไปหอเจ้า อยากบอกให้หัวยัง หา ยังหักยังคอยเฝ้าดูแลหัวใหญ่ อยากกอดอยากยืนข้างกาย คือเก่าแต่ก่อน โอ้โห ตั้งแต่มือที่เลิกกันไป บ่มีมือใดบ่คิดฮอดยังคิดถึงตลอดคิดฮอดห้อยกอดหาเขา กลับมาได้บ่หัวใจอายคิดฮอดเจ้า ไอหัวน้องสาวที่เฮ็ดให้เจ้า เสียใจ ขันแม่นกลับคืนไปได้ สิผู้เห็นให้น้องห้องให้ บาปาดาบา กลับมาได้บ่ไอ้บ่อยากอยู่คนเดียวในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอโทษสุอยางที่เหตุไป อยากให้หัวอาย ยังคิดฮอด เฮ้ โอ้ โอ้ กลับมาได้บ่หัวใจอายคิดพอเจ้า อายหัวน้องสาวจีดในเจ้า เสียใจ ขันแม่นกลับคืนไปได้ สิผู้เห็นให้น้องห้องไห้ กลับมาได้บ่ไอ้บ่อยากอยู่คนเดียวในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอโทษสุยังที่ไป อยากให้หูอายยังคิดฮอด ขอโทษสุยังที่ไป อยากให้หู อายยัง ฮัก ขอบคุณครับ
ร็อคหอยขม
นำเสนอครับผมเชิญครับผมเชิญหอยขมทุกตัวด้านหน้าเลยครับหอยขมครับผม
ทุกคน
คนครับ
ถ้าทางเป็นอาจารย์นะป่ะ
ครับผม
ก็ดูแล้วไงว่าแกน่ะแก่กว่าเพื่อนเลย
เป็นครูครับถ้าเป็นอาจารย์ก็เป็นหมอผีแล้วครับผม
วงนี้ซ้อมกันมากี่ปีครับ
กี่ปีแล้ว
1 ปีครับที่เล่นอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูผลตอบรับของการฝึกซ้อม1 ปีกันดีกว่าว่าคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้างนะคะ
1 ปีเหรอ
1 ปี
เอาแล้วเมื่อกี้ผมคุยไปต้อง17 ปี
ได้ค่ะนี่เดี๋ยวเราเริ่มจาก
เชิญครับอาจารย์ครับ
บังเอิญมิวสิกสิงห์มิวสิกต้นไม้มิวสิกและทอแสงมิวสิกครับ
ผมก็คนชุมแพนะครับ เห็นวงน้องๆเขามานานนะครับ เห็นเขาฝึกซ้อมกันแล้วก็ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ ที่จะ คอมเมนต์แค่นี้แล้วให้พี่ตั้มคอมเมนต์ต่อ
เอ้า
ขอเปิดเลยเป็นคนชุมแพ
นี่คือวงความหวังอีกหนึ่งวงของอำเภอชุมแพครับ
พูดได้ดีนะวัยรุ่น
ฝั่งโน้นมีปัญหาอะไรไหมครับผม แถวนี้ชุมแพหมดครับผม
คนน่ะคนชุมแพแต่นี่ชุมโจรนะครับ เดี๋ยวจะยุ่ง
ขอบคุณที่มาเป็นหน้าเป็นตาชุมแพครับผมชอบครับ
ได้แล้วล่ะ
ทางด้าน PMG ครับผมเซิร์งลายไทยและ MM Family ครับ
โอเคครับ นักร้องเสียงดีมาก แล้วก็วงดนตรีทุกชิ้นก็เล่นกันได้ดี balance sound ค่อนข้างดี ติดนิดเดียวสร้างดนตรีเป็นออกกลิ่นเรเก้แต่ร้องแบบ อีสานป๊อปทีนี้มันยังฝืนๆกันอยู่นิดหนึ่ง แต่ด้วยความเก่งที่วงมีอยู่แล้วก็การฝึกซ้อมค่อนข้างหนัก พอจะดูออกนะว่าซ้อมกันหนัก ทำให้ไปกันได้ ครับขอชมเชยว่าเก่งครับเก่ง ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ด้านหน้าครับซาวมีทางเรคคอร์ดบิ๊กเลิฟมิวสิกและริบหรี่เรคคอร์ดครับ
เห็นแล้วทึ่งเนาะตอนแรกนึกว่าจะไม่ใช่ร็อกหอยขม เป็นร็อกช้างน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชื่นชมครับชื่นชมชื่นชม ทุกคนเล่นดนตรีมีอารมณ์ทำให้คนฟังสบายแล้วก็สนุกไปด้วยนะฮะรู้สึกทุกคนมีความสุขกับการเล่นดนตรีเวทีนี้แล้วก็ที่นี่ตรงนี้เมื่อกี้นี้นะฮะยินดีด้วยนะฮะ
ก็ขอบคุณคณะกรรมการนะครับที่คอมเมนต์นะครับ พวกเราจะเก็บคอมเมนต์นี้ไปพัฒนานะครับขอบคุณครับ